สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับครัวกาฬสินธุ์เฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องจ้า มื้อนี้ข้อยสิพาพวกเจ้าไปเก็บเห็ดพี่น้องเข้าป่า ก่อนสิไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> วิวสวยๆพี่น้องจ้า วิว อันนั้นมงบองพี่น้องจ้า มื้อนั้นมาบ่ได้ถ่ายคนหลายพี่น้อง คนหลายมื้อนี้ มาแต่เช้าจ้า มาแต่เช้าแน่มื้อนี้ได้ อากาศบ่ดีดอกพี่น้องจ้า เมฆหลาย แต่ว่ากะพอได้ถ่ายวิวสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> วิวเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นเขามาหน่อยนึงพี่น้องจ้า ก็เลยมาพามาเบิ่งวิวสวยๆ ข้างล่าง ข้างล่างก็ทั้งภูเขาพี่น้องจ้า ไปเบิ่งจ้า มื้อนี้ว่าสิได้อีหยัง ฝากกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆจ้า สาวกาฬสินธุ์ไกลบ้านพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า ข้อยย่างเข้าป่ามาหน่อยหนึ่งพี่น้อง เจอเห็ดพี่น้องจ้า นี่เห็ดเผิ้งอันขาน้ำตาลจ้า เห็ดเผิ้งขาน้ำตาล พ้อแล้วพี่น้องจ้า ป่าแห้งๆพี่น้อง เห็ดเผิ้งอีกชนิดหนึ่งจ้า แซ่บ ข้อยมัก รสชาติคือเห็ดเผิ้งขาแดง ขาน้ำตาล พอตัดแล้วพี่น้องจ้า ตัดแล้วขาสิออกสี ออกสีส้มๆ คืออัน โอ้ย พี่น้อง เอาใหม่ เอาใหม่ ไปตัดให้เบิ่งพี่น้อง ขาสิออกสีเหลืองๆ เปลี่ยนสี คนกำลังขึ้นเขาพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นไหม จะออกสีน้ำตาล โอ้ย ออกสีน้ำเงิน เอาถืกมัน แซ่บพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ หน่อยหนึ่งพ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ อันนั้นจะเป็นเห็ดเผิ้งขาแดงพี่น้องจ้ะ แม่นพี่น้อง เผิ้งขาแดง ขอโทษขออภัยตาลายพี่น้องจ้ะ เผิ้งขาแดง เผิ้งขาแดง คนละชนิดกับเห็ดเผิ้งขาน้ำตาลข้อยพ้อมันพี่น้อง เห็ดเริ่มออกหลายแล้วจ้ะ แมงกิน แมง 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 หน้าร้อนพี่น้องจ๋า แมงหลาย ตัดออก ฮางเผิ้งออก โอ้ย พี่น้องเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแมงกินแล้ว ปล่อยให้แมงกินจ้ะ โอ้ย โทษเด้อ เฒ่า เฒ่าพี่น้อง <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ย่างลงมาจากเขาหน่อยหนึ่ง เฒ่าไปบ่พี่น้องเอ้ย เห็ด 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 เป็นเห็ดเผิ้งขาแดงพี่น้องจ้ะ เผิ้งขาแดงพี่น้อง เฒ่าบ่ เผิ้งขาแดง ตาข้อยก็เลาะไปเบิ่งทางอื่นเลยพี่น้อง <laughs> กล้องก็เลยส่ายไปนำ ตัดพี่น้องจ้ะ เฒ่าบ่ ว่าบ่พี่น้อง ได้อยู่ ได้อยู่ บ่มีแมง กินแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า เดินมาไกลเติบพี่น้องจ้า <laughs> เจอเห็ดป่าเก่าพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งขาแดง เห็นบ่จ้ะ เห็ดผึ้งขาแดง โอ้ย สองดอก ตาเสือกู ย่างมา ย่างมาตั้งไกลพี่น้องเอ้ย เด้ ดอกน้อยๆ ตะมุตะมิ กำลังขึ้นเด้พี่น้อง นี่ๆๆ กำลังขึ้นเลย ผึ้งขาแดง เก็บพี่น้องจ้า ขาแดง ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง อ่อนๆ ขาแดง ค่อยตัดนะพี่น้องเนาะ ค่อยตัดให้เบิ่ง เจออีกดอกน้อยๆ พี่น้องจ้า ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นพี่น้อง ป่าเก่าข้อยมาเก็บ ข้อยว่า พี่น้องนะ น้อยๆ นี่ดอกนี้พี่น้องจ้า น้อยๆ ไหม นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่ น้อยๆ เอาพี่น้องจ้า เพื่อข้อยบ่ได้มา ข้อยเอาคือเก่า มาจ้ะ เอาคือเก่าพี่น้อง นี่กำลังแซ่บกรุบๆ หน่อยๆ โทรศัพท์พี่น้องเอ้ย พ้อเห็ดขี้กระเดียนพี่น้องจ้า เห็ดชนิดนี้ยังบ่เคยกินอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าว่ากินได้พี่น้อง ดอกใหญ่ค่ะ ข้างในมันจะกว้างๆ จ้ะ ป่ามันสมบูรณ์พี่น้องเลยดอกใหญ่บางป่าก็ดอกน้อยๆพี่น้อง เห็ดขี้ไก่เดียน จ้ะ สวยมากเลยดอกใหญ่ มีเห็ดละโงกพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งหนังสืออีกก่อนพี่น้องจ้ะ พี่น้อง ข่อยย่างมาตั้งไกลเลย ย่างมาป่าเก่าแล้วจ้ะ ย่างไกลไกลจนสิพ้อเห็ดพี่น้องจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งขาแดง เห็ดผึ้งหวาน พี่น้องสามดอกเรียงกัน อีกสี่ดอกพี่น้องจ้ะ พี่ พี่น้อง กำลังขึ้นพี่น้องจ้ะ เกือบข่อยบ่ย่างมาพี่น้องจ้ะ ว้ายพี่น้องเอ้ย ว่าสิตั้งกล้องพี่น้องจ้ะ ตั้งกล้องตั้งกล้อง ตั้งกล้องยากพี่น้อง พี่น้องมาพี่เห็ด เห็ดพี่น้องเห็ด ผึ้งขาแดงพี่น้อง โอ้ขาใหญ่ แน่น โอ้มันอยู่ในหากไม้พี่น้อง อยู่ในหากไม้ โอ้ย หวานอันนี้ โอ้ยพี่น้องข่อยมาสะ เฒ่า โอ้เฒ่าแล้ว ข่อยมาช้าพี่น้องแต่ว่าก็เอาได้พี่น้องข่อยเอาไปตากแดด ถ่ายยากพี่น้อง ถ่ายยากอีหลีจ้ะเพราะว่ามันสั้น เห็ดผึ้งหวาน หวานแล้วก็เห็ดผึ้งขาแดง อีกดอกหนึ่งพู้น ดอกหนึ่ง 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 โอ้ยพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง จะเห็นบ่เห็นเนาะ โอ้ย มันเอายากเลยพี่น้องเบิ่งข้อยขึ้นทางติ เอายากเลยจ้ะ โอ้ย ข้อยตั้งขากล้องก็ตั้งยาก มา มาเดี๋ยวเอา เอา โอ้ย พี่น้อง เอายากเอาซะ โอ้ย น้องเอ้ยเอายากพี่น้อง เอายากคักเห็ดพี่น้องใส่แล้วบ่มีดข่อย โอ้ย มีดข่อยอยู่ไส มีดข่อยอยู่ไสล่ะพี่น้อง ข่อยตัดขาให้เบิ่ง พี่น้อง ผึ้งหวาน ปีนี้เป็นตาแมงหลายพี่น้องจ้ะ แมงหลาย เอาไปเฮ็ดแห้งพี่น้อง เอาฮังผึ้งออก ไปเฮ็ดแห้งพี่น้อง กินได้คือเก่าจ้ะ ไผบ่กินข่อยกินพี่น้องจ้ะ เห็ดผึ้ง เอาไปเฮ็ดแห้ง หักพี่น้อง อยู่ในกอไม้ แมงหลายหลายพี่น้องจ้ะ มันฮ้อน แมงหลายหลาย ฮ้อนอีหลีเด้พี่น้องปีนี้ อันนี้งามพี่น้อง ตัดขาอ่อน ขี้ดินออกพี่น้อง ผึ้งขาแดง เกิดนำกัน ผึ้งนี่จะเกิดนำป่าเดียวกันพี่น้อง ถ้าเกิดป่าเดียวกันก็คือหาเห็ดผึ้งหวานเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งขาแดง มันกำลังออกพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งหวาน ผึ้งหวาน ขาแดง ผึ้งหวาน <laughs> เมื่อยกะม่วนพี่น้องจ้า ก็สิพ้อเด้พี่น้องเอ้ย เห็ด เอาย่างเขาแบบ ขึ้นเขาอะพี่น้องจ๋า มันชันพี่น้อง มันบ่แม่นป่าเรียบๆเด้พี่น้อง ตาก็ส่องหาเห็ด จ้า ต่อสู้ๆ พ้ออีกดอกพี่น้อง แหม เห็ด ดอกงามเลยดอก ดอกนี้งามพี่น้องจ๋า ป๊าด แบบขาอวบๆเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้องจ๋า ขานี่อวบแบบ แมงกินแต่ว่าสวยพี่น้อง ดอกนี้สวยมาก สวยพี่น้อง ถ่ายรูป ถ่ายรูป เป็นห้วย ป๊าด ดอกนี้สวย อ่อนๆเลยพี่น้องจ๋า จะมาทันนี่ประมาณนี้สวยพี่น้อง โอ้ สวย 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 พี่น้องจ๋า ข่อยสิเมือบ้านยามใดข่อยมาเจอแต่เห็ดมันปู พุ้นน่ะ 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 ป่าหลังบ้านนี่พี่น้อง โอ้ นั่นน่ะ เห็นบ่ ป่าหลังบ้านนี่พี่น้อง ตาลายเด้อพี่น้อง มันอยู่ในฮ่มไม้ เข้ามาหมุนเอา ดอกกำลังอ้อๆ พี่น้องจ๋า เห็ดแห้งแห้งจ้า เพราะว่าฝนบ่ตก แห้ง เห็ดแห้งแหมพี่น้อง บ่มีน้ำหนักเลยเห็ด เบาวิวๆเลย แห้งพี่น้อง เก็บพี่น้องละ มันสิแห้งตายเบิด เก็บ เก็บกันเด้อ มื้อนี้ย่างกลับบ้านพี่น้องจ้า ย่างกลับบ้าน อันนี้หม่องเขาเล่นอันนั้นนะพี่น้องสแลน อัน จังรถไต่ล่างเนาะ <laughs> แต่ม่วนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ย่างกลับบ้าน ประมาณชั่วโมงกว่าพี่น้องก็ย่างกลับบ้าน <laughs> ย่างเบิ่งเห็ดนำเลยพี่น้องจ้าข้างล่าง กลับบ้านก่อนจ้า ฝากกดติดตาม ฝาก Subscribe นำเด้อจ้าเด้อกับวิวสวยๆพี่น้องจ้า มาอีกแล้วพี่น้องจ้า <laughs> แต่ม่วน
Pignon, comment ça va? Find good things today?
Yes. Chanten.
Oui.
Chanten.
Ah, chanterelle.
เซฟ ผึ้งหวานค่ะ
Oui.
ดอกบวบ ช่องเทนเห็ดมันปูจ้าเห็ดไข่มุกจ้า เห็ดผึ้งขมพี่น้องจ้าขม อร่อยมาก เจ้ามะก้อยค่ะเอามะก้อยได้3 ดอก เอามาก้อยสู่กินมื้อจ้า แล้วก็เห็ดผึ้งหวานอีกชนิด
And?
แล้วก็ผักสะเดาป่า สะเดาป่าขมพี่น้อง
Mhm.
จ้าแนวใด เห็ดเริ่มออกแล้วจ้า เห็ดแห้งก็มีพี่น้องจ้ามันแห้ง มันต้องการฝนพี่น้องมันต้องการฝน แนวใดแนวใด